มันนี่ออกมาหน้าพี่น้องมาเป่งน้ำออกจากเขา เขาก้มเขาเหลืองกล้วยแล้ว <laughs> นี่พี่น้อง จะ น้อยสามอาทิตย์พ่อเกี่ยวพี่น้องว่า สองสามอาทิตย์เป็นนี่แล้วเนาะ สิได้พ่อเกี่ยว ข้าวเจ้าข้าวเจ้าโอ้ย ทางนี้เขาก็สอดพี่น้องเอ้ย เขาสอดว่าพร้อมกัน แต่อยากหัวเขาปีเนี่ยมองงามก็งามเหลือกำลัง มองบ่งามก็คือจังเห็นละพี่น้องเอ้ย ว่าเลาะไห้เลาะหน้า มองยังสี่กับเขางามนี่พี่น้อง แต่ว่าย่ามถอกมา แต่ว่ายังมาจ่อมากัด บ่ยังหดต้นเขา ต้นเขาล้มลงก็ เหี่ยวไปเรื่อยไหมพี่น้อง สงสัยสิเป็นหนูพุ่นละ <laughs> พวกกินหนูก็บ่มาห่างเอานี่เนาะ <laughs> น้ำก็ปิ้งนะพี่น้องอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิบกอยู่ดอกน้ำก็ได้ ปิ้งไปหอดน้ำปิ้งนะพี่น้องออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ออกพรรษาได้หลายมือแล้วบุญกฐินก็แล้วแล้ว นี่น้ำรอคู่ก็บ่ได้แล้วพี่น้อง ก็หญ้าหัดหมดนะ บรรยากาศก็เป็นแต่ฝนตกอีกอยู่ดอกพี่น้องฝนก็บ่หมดปิ่นได้บ่ <laughs> ยามอยากให้ตกก็บ่ตก ยามพอแล้วก็มีแต่สิตก ยามอยากให้ตกยามต้องการน้ำบ่มาเนาะฝนก็ได้ เฮาก็แต่งเอาบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัวคัก เป่งน้ำออก นี่พี่น้องมองจังสี่ก็ คือจังเขาแก่หรือพี่น้อง ถอกบ่พร้อมกันต้นสมบูรณ์บ่คือกันเนาะพี่น้อง ทางนี้ จังที่เห็นนะพี่น้องเจ้าสิได้หรือบ่ได้ทางนี้ เป่งน้ำออกบ่ได้กินปลากองผา ตรงผาไว้ <coughs> สิฟ้าไหลมาเลี่ยนเลี่ยน มันจะตกอีกอยู่ดอกฝนว่านนี่ก็ตก เลี้ยงว่านนี่ ตอนเช้าก็ตกตอนแลงก็ตกแต่ว่าก็ตกไม่แห้งนะพี่น้อง ฝนรวยฝนลงแล้วเนาะ เดินว่าฝนสั่งฟ้า <laughs> ปลาสั่งหนอง เนี่ยเปียงออกแล้วพี่น้องน้ำก็ได้ หมดเวลาเปียงกับเปียงไป อาทิตย์หนึ่งก็สิบกอยู่ที่ เกี่ยวเขาก็ต้องปิ้งน้ำเนาะพี่น้อง ถ้าเกี่ยวเขาน้ำก็บ่ดีปานใด ดีสำหรับรถเกี่ยวแต่ว่าเฮานี่บ่ดี <laughs> เอารถเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวไปโลดเนาะเพิ่นบ่ย้านนี่น้ำ รถเกี่ยวไปได้ทุกสถานการณ์เด้ แต่ว่าห่วงเขาเฮาซั่นถูกน้ำแล้วมันบ่คือเด้พี่น้อง <laughs> เม็ดเขา โอ้ย ย่างรถหน้าทำนี่กันล่าพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งพักซะกันเถอะ จะเสียงเคียงนี่น้องอื้ออยู่หมด เศร้าพอรถมารอหน้านี่ มันเฮ็ดนี่หยังดอกคือมันเชียงตัดหญ้าคือมันเชียงตัด ไม้เผาถ่านก็บ่จัก นี่ปลาบ่น้อเนาะ ตรงผาตรงปลาไป เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งพี่น้อง ยังเหมือนเลี้ยงเหมือนยังสิมายาม <coughs> หาแต่มีปลาลง เป็นน้ำลงฝายพุ่นเนาะ บางช่วงที่ว่าท่านวานเขาฝนตกแห้งๆน้ำเต็มกันหน้า ปลาขาวน้อยฝายก็ขึ้นมาจ้ะพี่น้องพุ่น หลังป่าไม้ไปพุ่น หนองฝายประจำหมู่บ้าน ปลาก็มีทั้งปลานิ่นปลาขาวน้อย สมัยตะกี้มาตึกแหถ้าเป็นเด็กน้อย <laughs> ได้ปลาขาวเอาไปก้อยกินพี่น้องเอ้ยเสียบคักก็เป็นหยัง คือมือว่ากล้ากินหรอกพี่น้อง <laughs> ตะกี้กินอยู่ ตะกี้พวกเฒ่าพวกแก่เพิ่นพากิน คือมือนี่ บ่กล้ากินเลย กินก็ต้องเฮ็ดสุกซะกัน ไป ไปเบิ่ง น้ำงานนี่ก็เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง คอยไหลไป น่า สิบไร่ก็สิได้ประมาณ หกไร่นี่ให้ได้บุ <laughs> ความเสียหาย เนี่ย งานนี้ ได้เศษหนึ่งส่วนสี่ก็สิได้ส่วนหนึ่งเนี่ย ในส่วนนี้กับส่วนน้ำเลาะคู่ ส่วนทางนี้บ่คือ พี่น้องเอ้ยตกปี ว่าเป็นกะละกะการคือเพิ่นว่าเขา เขาในหน้า ตายเลี้ยงคือเพิ่นว่าน่ะฝนทิ้งช่วงไรก็ได้ ทิ้งช่วงเป็น เดือน สองเดือนเนาะเดือนก็กลัว ก็บ่เชิงว่าทิ้งช่วงเนาะพี่น้อง ตกพอลิ้นลิ้นพอพอเป็นหยังย้อน ตกดูคักฝนปีนี้ แต่ว่าบ่มีน้ำ ต้นเขาในหน้าก็เลยถือหญ้า หญ้าเกิดหลายก็ก็ บังคับต้นเขาได้ ต้นเขาก็เลยบ่มี <laughs> นี่ประมาณนี้นะพี่น้อง ซาเล้งประจำชีพประจำกาย <laughs> มาทงมาทา สิให้ย่างมาบ่ฮอดแท้พี่น้องเอ้ยสมัยซุมื้อนี้ นี่ปลาอยู่ตัวละพี่น้องพุ่นเบิ่งปลาซิว เนาะลงผาพุ่นละนี่ เพียงไปพุ่นผาเฮา พุ่น ไหลเลียนเลียนลงไปพุ่นละใส่ผาเฮาพุ่นละ ผากองปลา พี่น้อง <coughs> ห่อนนี่ตัวละยางมาซ้ำนี่ก็ได้ นั่งเบิ่งปลากัน <laughs> คันเห็นคนมากก็บ่อยากลงในปลาก็ได้ นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มเมืองมหานำเนี่ย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม